10 สีนกฟอพัสยอดนิยมที่กำลังเป็นกระแสของนกฟอพัสเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ นกฟอพัสมีสีอะไรบ้างและที่ได้รับความนิยมของคนเลี้ยงนกฟอพัสของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะวันนี้พี่เปาจะจัด 10 อันดับนะครับกับนกฟอพัสของเราที่คนเลี้ยงนกฟอพัสนิยมเลี้ยงกันนะครับมาดูสีแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือสี green normal นะครับสี green ครับก็มีลักษณะเป็นจุดเด่นเลยนะครับก็คือมีความเขียวทั้งตัวนะครับอย่างที่พี่เปาบอกเลยนะครับสีเขียวเนี่ยก็เป็นสีเริ่มต้นของเป็นสีเหมือนสีจุดเริ่มต้นของสีนกฟอพัสทั้งหมดเลยนะสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ๆนะครับเพราะว่าเป็นสีที่เอาว่าง่ายๆราคาจับต้องได้อย่างนั้นดีกว่านะครับก็อันนี้สำหรับสีแรกนะครับสี green นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับสีนี้พี่เปาก็แนะนำนะครับให้เริ่มต้นจากสีนี้ก่อนก็ได้นะครับมาดูสีที่2กันดีกว่านะครับสีที่2เนี่ยก็คือสี blue สี blue ของเราเนี่ยก็เป็นสีที่ถูกการพัฒนานะครับจากสี green แล้วก็มาเป็นสี blue นะครับแต่ก็ยังเป็นกลุ่มของสี normal นะครับของซีรีส์ blue นะครับลักษณะชื่อก็บอกอยู่แล้ว blue ก็ออกสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับแต่บางตัวอาจจะมีปลายปีกที่มีความเทามากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเป็น ยังถูกเรียกว่าเป็นสี blue อยู่นะครับสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยเอาพี่เปาว่าเป็นอันดับขุมไม่1ก็2เลยอะพี่ว่าเลยนะเพราะว่า1คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะชอบอารมณ์สีฟ้าสี blue สีน้ำเงินเนี่ยพอมันถ่ายรูปขึ้นมามันขึ้นอะคนเลยนิยมสีนี้มากด้วยเหมือนกันนะครับเราผ่านไปแล้วนะ2สีซึ่งเป็นสีเริ่มต้นของนกฟอพัสนะไม่ว่าจะเป็นสี blue สี green นะครับพี่เปาจะเรียกเป็นซีรีส์แล้วกันนะครับซีรีส์ blue ซีรีส์ green หลังจากนี้เริ่มตั้งแต่สีที่3เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาของสีขึ้นมาแล้วเขาจะเรียกเป็น mutation นะครับในส่วนของซีรีส์ blue และ green เนี่ยสามารถพัฒนาไปในส่วนของ mutation ในส่วนของสีที่3ได้นะครับแล้วก็สีหลังๆต่อจากนี้ไปได้นะครับก็คือนก pied นะครับไม่ว่าจะเป็น pied blue pied green นะครับ pied turquoise นะครับลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มนก pied เนี่ยนะครับคือเขาจะมีอย่างกลุ่ม pied green เนี่ยก็จะมีขน pied ที่แซมออกมาทางเขียวเพราะโดยปกตินกสี green เนี่ยมันก็จะสีเขียวทั้งตัวใช่ไหมถ้าเกิดเป็น pied green ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีขนแซมที่เป็นสีเหลืองขึ้นมานะครับถ้าเกิดเป็นสายของซีรีส์ blue นะครับซีรีส์ blue ก็จะมีขน pied ที่มีสีขาวแซมขึ้นมานะครับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับมาดูของกลุ่มสีพาสเทลนะครับโอ้โห ชื่อพาสเทลมันต้องยังไงเนี่ยพาสเทลมันต้องสีอ่อนๆถูกไหมแต่เอกลักษณ์เฉพาะพิเศษของกลุ่มสีพาสเทลเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเลยมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกลุ่มพาสเทลเลยก็คือมีความอ่อนของสีที่ drop ลงนะครับแล้วก็จะมีเกล็ดแล้วก็จะมีลายเหมือนคล้ายๆลายหินอ่อนถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยสีนี้เนี่ยเขาเรียกสี marble นะครับหรือลายหินอ่อนเพราะตัวของเขาเนี่ยมันมีลายเหมือนคล้ายๆหินอ่อนแต่ว่าบ้านเรานิยมพูดว่าเป็นสีพาสเทลก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งครับปลายปีกของเขาเนี่ยจะมีความเทาก็ในกลุ่มของพาสเทลเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มของ pastel green pastel yellow นะครับก็อยู่ในของซีรีส์ green นะครับแล้วก็มีพาสเทลนะครับ pastel blue อะไรพวกนี้แล้วก็เป็น pastel turquoise นะครับ มาดูกลุ่มสีที่5นะครับก็คือกลุ่มของอเมริกันนะครับกลุ่มของอเมริกันหรือที่ต่างประเทศเขาก็เรียกกันกลุ่มของสี dilute นะครับในเมืองไทยเรียกได้ทั้งสองชื่อนะบางทีบางคนแบบเฮ้ยสงสัยทำไมบางคนเรียก dilute บางคนเรียกอเมริกันมันคือสีเดียวกันแต่ว่ามันมีชื่อเรียกแตกต่างตามทวีปแล้วกันเนาะเพราะว่าสีนี้มันเกิดขึ้นจากต่างประเทศนะครับถ้าเกิดในโซนของทางยุโรปเนี่ยเขาก็จะเรียกสีว่าสีอเมริกันเพราะว่าสีนี้จุดต้นกำเนิดมาจากทางสายอเมริกานะครับทางยุโรปเนี่ยเขาก็เอาเข้ามาแล้วเขาก็อ้าวสีนี้สีจะเรียกสีอะไรดีพี่เปาคิดว่าอย่างนี้นะอ๋อสีนี้มันนำเข้ามาจากอเมริกาต้นกำเนิดมาจากอเมริกาเขาก็เลยเรียกสีนี้ว่าสีอเมริกันนะครับและ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ยมันก็จะมีความเหลือบแล้วกันเนาะความเหลือบของแต่ละซีรีส์นะครับอย่างซีรีส์ green นะครับก็เรียกว่า American Yellow หรือ dilute green นะครับ สี American Yellow เนี่ยมันจะมีความเหลือบของสีเขียวอ่อนๆอ่อนๆเลยนะแบบอ่อนๆมีความเหลือบเล็กๆน้อยๆมีความหวานอยู่ในตัวของเขาส่วน American White หรือ dilute blue นะครับก็จะมีความเหลือบของสีฟ้าตัวของเขาจะสีขาวนะแล้วความเหลือบของตัวเขาเนี่ยก็จะมีฟ้าอมขาวมีความละมุนมีความใสๆมีความน่ารักมีความแบบหวานๆในตัวของเขาก็เนี่ยครับคือลักษณะพิเศษของสี American White หรือสี dilute นะครับสีเนี้ยก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเหมือนกันเลยนะเพราะว่าด้วยความน่ารักความสีมันสว่างมีความสดใสนะครับสีนี้จึงได้รับความนิยมของคนเลี้ยงนกฟอพัสพอสมควรเลยนะครับมาดูสีต่อไปเลยดีกว่านะครับกลุ่มสีของ Fallow ชื่ออะไร Fallow ตามมาอย่างนั้นเหรอไม่ใช่นะอันนี้กลุ่มของสี Fallow ก็คือลักษณะเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับก็คือลักษณะของเขาก็จะมีลักษณะของตาของเขาเนี่ยจะเป็นตาสีแดงนะครับซึ่งโดยนกปกติทั่วไปนะครับมันจะมี ส่วนใหญ่ของนกทั่วไปก็คือนกตาเขาจะสีดำแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มของนกในซีรีส์ blue กับ green ที่เป็นตาแดงนะครับก็จะเรียก fallow อย่างเช่น fallow green นะครับ fallow blue ยังสามารถไปถึงสีต่างๆนะเป็นพวก pied fallow blue pied fallow green อะไรต่างๆได้คือถ้าเกิดอะไรที่เป็นตาแดงปุ๊บจะขึ้นชื่อว่า fallow ทันทีนะครับกลุ่มนี้ก็ใครชอบแบบสีแบบพิเศษพิเศษหรือว่ามีความ special ของตาเขานะครับก็สามารถเลือกสีนี้ไปเป็นเด็กๆที่บ้านได้ด้วยเหมือนกันนะครับกลุ่มสีต่อไปเลยดีกว่านะครับกลุ่มเมื่อกี้บอกไปแล้วกลุ่ม fallow ที่มันเป็นตาแดงแต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งสีที่7เนี่ยก็คือกลุ่มสีของไอโนก็มีความเป็นตาแดงเหมือนกันนะครับแต่ความลักษณะพิเศษของกลุ่มสีไอโนเนี่ยด้วย การพัฒนาออกมาหรือจุดด้อยของเขาเนี่ยมันทำให้เม็ดสีของเขาเนี่ยเกิดการหายไปหรือเรียกง่ายๆว่าคือนกเผือกนั่นเองครับก็คือกลุ่มสีไอโน่ก็มีอยู่3สีหลักๆเลยนะครับในกลุ่มของซีรีส์ green นะครับก็คือ lutino นะครับซีรีส์ของสี blue ก็คือ albino นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของไอโน่นะครับก็คือ cremino นะครับเป็นกลุ่มของซีรีส์ของ turquoise นะครับสีก็มันจะออกมาเป็นลักษณะของเอาเหมือนสีขาวกับสีครีมเอาสีเหลืองมาผสมกันออกมาเป็นครีมอ่ะ เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มของซีรีส์ของ cremino มาดูสีที่8ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าทุกๆสีเลยนะครับก็คือสี blue turquoise สีนี้นี่บอกเลยว่าพี่เปาบอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอลักษณะพิเศษกว่าสี blue ธรรมดาก็คือสี blue นี่แหละนะครับแต่ลักษณะพิเศษของสี blue turquoise เนี่ยหัวของเขาเนี่ยมันจะมีความเขียวมีความเหลือบตัวเขาก็จะมีความเหลือบสีเขียวของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือมันจะเหมือน up level ขึ้นมาจากสี blue แล้วก็มาเป็นสี blue turquoise เนี่ยสีนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับก็คือสีที่9นะครับสีที่9สีนี้เนี่ยบอกเลยว่าสีที่พี่เปาชอบมากที่สุดในของนกฟอพัสนะครับก็คือสี dilute turquoise นะครับลักษณะของ dilute turquoise นี่บอกได้เลยนะครับมันก็อยู่ในตระกูลของ dilute หรือเมกันที่พี่เปาพูดออกไปอันดับต้นๆแต่สีนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีความเฉพาะตัวออกมานะครับก็คือนอกจากความหวานความใสๆแบบอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะมีความ ละมุนและในตัวของเขาเนี่ยมีแต้มสีต่างๆนะครับมีความหัวอาจจะมีสีเขียวตัวขาวมีความเหลือบปลายหางมีสีเหลืองสีเขียวอมเขียวอย่างบางตัวถ้าเกิดมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีความเข้มของกลุ่ม turquoise อาจไปยันถึงสีเรืองแสงได้เลยนะครับเลยทำให้พี่เปาเนี่ยชอบสีนี้มากๆนะครับก็ด้วยความด้วย character ของนกฟอพัสอ่ะมันน่ารักอะเนาะสีนี้พี่เปาว่ามัน มันเหมาะกับนกฟอพัสของเราเนี่ยแหละก็เลยทำให้สีนี้เป็นอันดับหนึ่งในใจของพี่เปาเลยละกันนะครับตัวต่อไปนะครับสีสุดท้ายนะครับกลุ่มสีสุดท้ายนะครับกลุ่มสีของ Dark Factor นะครับกลุ่ม Dark Factor เนี่ยก็มีจำพวก Cobalt Mauve นะครับกลุ่มสีพวกนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มของสีเขาชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามีความ dark นะก็ใครที่ชอบแบบหล่อๆเข้มๆก็แนะนำสีนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10สีนกฟอพัสที่นิยมสำหรับคนเลี้ยงนกฟอพัสนะครับก็พี่เปาว่าทุกคนเริ่มแบบอยากจะได้ไอเดียแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยเราจะชอบสีนกสีไหนดีแต่ถ้าเกิดใครยัง นึกไม่ออกว่าลักษณะแต่ละสีมันเป็นยังไงนะครับพี่เปาก็ทำตัวอย่างแล้วกันไว้อยู่ในที่กลุ่มคาเฟ่ฟอพัสนะถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าสีอะไรมีลักษณะพิเศษเป็นยังไงมากกว่าที่พี่เปาพูดเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้าไปในกลุ่มคาเฟ่ฟอพัสเลยนะว่าค้นหาคำว่าฟอพัสสี green ฟอพัสสี blue ฟอพัสสีพาสเทลฟอพัสสี fallow เนี่ยสีต่างๆได้เลยมันจะขึ้นมาให้เราเห็นเลยว่ากลุ่มสีนี้เพราะพี่เปาแชร์ไว้แล้วนะครับให้พวกพี่ๆในกลุ่มเนี่ยใครมีเลี้ยงนกสีอะไรอยู่เนี่ยให้เอามาเป็นตัวอย่างให้สำหรับทุกคนที่อยากรู้จักนกสีนั้นนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้ทุกคนได้รู้จักสีนกฟอพัสมากขึ้นเนาะเผื่อน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนยังไม่รู้จักสีนกฟอพัสก็จะได้รู้จักสีนกพื้นฐานของนกฟอพัสไปด้วยนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของพี่เปาด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ